โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้และตะลึงได้เจอ
ลุคไม่ซ้ำส่องกระจกก็จำตัวเองไม่ได้นะคะ อย่าว่าแต่คนดูเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่คือแอนนา เสืองามเอี่ยม Miss Universe Thailand 2022 มาเอามีมอีกครั้งค่ะกับลุคนางงามเดินสายที่เหมือนเปียบตั้งแต่หน้าผมแล้วก็การพอกผิวนะคะ โดยก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นไวรัลมาแล้วจากการแปลงโฉมเป็นแม่ชีค่ะ เข้ากับคำตอบที่เคยเปรียบตัวเองเป็นดอกบัวไว้บนเวทีประกวดนางงาม คนดูเห็นแล้วขำแต่สาวงามบอกว่าทั้งหมดได้คิดมาดีแล้วค่ะ เพราะว่าการฉีกตัวเองมาขายตลกนี่แหละทำให้มีงานอีเวนต์งานพิธีกรติดต่อเข้ามา แล้วก็ยังได้เพิ่ม skill งานวาไรตี้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเล่นซิทคอม แสดงซีรีส์หญิงรักหญิง มาถูกทางขนาดนี้ก็ขอตอกภาพจำให้ชัดๆไปเลยว่าต่อไปนี้แอนนาเสือขำมาก่อนสวยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าจะจัดแคตตาล็อกคนสวยอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะมีให้เลือกเยอะมาก แต่ถ้าเป็นแคตตาล็อกแบบความตลก ความที่แบบมีนางงามมันก็จะมีเราเด้งขึ้นมาให้เขาเลือกเพราะฉะนั้นเราก็แบบเดินคู่กันไปทั้งสวยทั้งตลก แต่ตลกตอนนี้มากกว่านิดนึงคือความสวยมันเป็นปัจเจกบุคคลนะคะแต่ละคนมองว่าคนนั้นสวยสวยไม่สวยไม่แบบมันไม่เหมือนกัน ที่จริงความตลกก็เป็นเรื่องของปัจเจกเหมือนกัน แต่หนูรู้สึกว่าเราชอบเสพความตลกหลายๆแบบอย่างเงี้ยคือในตอหนูอะค่ะ มีแต่เรื่องตลกก็งงเหมือนกันไม่มีอะไรสาระเลย ก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะขายได้ mass มากกว่า ตอนแรกหนูรู้สึกหนักใจเหมือนกันนะคะ ว่าแบบเอ้ยคนจะติดภาพเราแบบอย่างนี้ไหมแต่ว่าอย่างน้อยคนก็จำเราได้มากขึ้นก็เลยโอเคอะไร